สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็พบกับผมฟิงจากช่องสติงโกนะครับโดยเราจะมาอยู่ในรายการไปที่ชอบที่ชอบกันนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะมายืมสายยืมนะครับ ยืมซิ่ง เอา R1 คันนี้ไปยกหน้ากันฮะ ไปเราไปชมกันเลย แต่ก่อนอื่นดูติกัน นี่ครับเราก็ได้มาในมือแล้ว วาย แซด เอฟ R หนึ่ง อาร์ พี โอ มา นี่ครับเจ้าของเราก็โดนยึดรถแล้วนะฮะอุ้ย
ไอเวรเกือบล้ม <laughs>
เราก็ต้องปิดหมวกกันนะฮะ อ่าปิดแล้ว อ่าเดี๋ยวรู้ คันนี้ก็เป็น สูบเรียง ซี พี โฟร์ นะครับ จุดระเบิดแบบ Big Bang นะครับ MotoGP อ่าเดี๋ยวไป ลองชมกัน เออสไตล์การขับก็คล้ายๆดูคาตินะครับ ก็มีไฟบอกเกียร์มีอะไรบอกนะฮะ พร้อมกันย่างทุกคน เราก็มาถึงถนนใหญ่สุพรรณแล้ว ไม่ขึ้นนะฮะ ไปไกลไปไกล โอ้โหรถตอบสนองดีมากนะฮะ ก็เป็นรถที่ตอบสนองดีจริงๆนะฮะ ยก smooth อ่ะก็คือดูคติก็กลายเป็นแบบไอ้ไอ้ถึกยกยากเลยนะฮะ โอ้โหโคตรหมู อีกสักทีนึงก็พอแล้วเดี๋ยวกลับไปดูคติดีกว่า เดี๋ยวเจ้าของรถเขาซัดหน้าเอานะ <laughs> โอเค โอ้ยสุดยอดสุดยอด วาย แซด เอฟ R หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูความเร็วเกียร์หนึ่งกันหน่อยดีกว่า เกียร์หนึ่งก็น่าจะร้อยหกสิบนะฮะเดี๋ยวลองดู เฮ้ยอะไรตีแขนขวาเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะ เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ตีแขนขวาว่ะเดี๋ยวไปดูในวิดีโอแล้วกันเนาะ โอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวอะไรตีแขนก็ไม่รู้นะครับน้องๆก็คือถ้าสมมติขับด้วยความเร็วเร็วๆแบบนี้ก็อันตรายนะไม่ควรเลยนะ พี่ฟิงก็น่าจะทำแค่คลิปสองคลิปแล้วน่าจะเลิกแล้วเพราะรู้สึกว่าอันตรายเหลือเกินนะฮะ อย่างเงี้ยวัยรุ่น วัยรุ่นครั้งแรกเว้ย <laughs> เนี่ยเจ้าของรถ ขึ้นไวมากครับ R1 โอ้ใจหวิวใจหวิว โอเคทุกคนก็จะลาไปแค่นี้นะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปต่อไปก็อาจจะเอาพวกสาระเอาอะไรมาเสิร์ฟแล้วนะ โอเคก็ลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคน
บุญไรเหี้ย
เออ
นะ
นี่นะครับที่โดนแขนผมก็คือชุดนี้ฉีกนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะวัดชัย
มันเป็นที่ปิดตรงเนี้ย
ทำไมมันอ่อนวะ
เนี่ยแสดงว่าเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวนี่
อ๋อ
ตอนที่ใส่อ่ะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวตัวนี้
เออ
เวลานั้นมันง้างออกมาพอมันเจอลมปุ๊บมันก็แป๊ดออกไง
แล้วเจอตัวแรงด้วยนะ หลุดกระเด็นไปเลย
เนี่ยเพราะถ้าใส่อ่ะมันต้องใส่มันต้องใส่อย่างนี้เนี่ยจะใส่มันจะมันจะสนิทอย่างนี้
เออดีผมนำหน้าคนอื่นไปเยอะนะ
สบายกว่า
นี่ครับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันเหมือนกันปะ
เหมือนกันเหมือนกันมันจะ
ชิ้นนี้นะฮะฉีกไป
เนี่ยมันมันจริงมันต้องสนิทอย่างนี้มันเหมือนมันมัน
ไอชิ้นหน้ามันหลุดเพราะมันเลยกินลมอ่ะ
ไม่เกี่ยวมันไม่มีมันจะ
โอเคทุกคนเราก็ทำรถเขาชิบหายไปแล้วนะครับ วาย แซด เอฟ R1 ก็ลาไปก่อน
แต่อาวันอะ
เจ้าของคอมเมนต์นะครับไอคนขับเป็นไงครับ
ไอ้เหี้ยขี่ดีกูอีกไอ้สัตว์
จับคันไหนก็พังคันนั้นครับ
ไอ้เหี้ยยกยกล้อนี่
จับจับจับคันไหนพังคันนั้นไหมครับ
ใช่ครับ บรรลัยยนต์
โอเคครับ ขับคันไหนพังคันนั้นนะครับ ยืมเอสพันหน่อยเดี๋ยว อ๋อ โอเคบ๊ายบายทุกคน